บันเทิงรายวันสวัสดีครับ เปิดเรื่องย่อตัวอย่างหารักด้วยใจเธอ จุดเริ่มต้นความรักแอฟนนกุล กลายเป็นประเด็นร้อนที่ได้รับการติดตามหนักมากหลังจากนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์ออกมายอมรับแบบไม่กักว่ากำลังเดินหน้าจีบนางเอกสาวรุ่นพี่แอฟทักษอร โดยเจ้าตัวเผยว่าความรู้สึกดีๆที่มีต่อฝ่ายหญิงได้เริ่มต้นจากกองละครเรื่องหารักด้วยใจเธอที่ทั้งคู่ร่วมงานกันสำหรับละครหารักด้วยใจเธอเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ดัดแปลงมาจากซีรีส์เรื่องดังของจีน โดยเรื่องย่อกล่าวถึงชีวิตของสาวออฟฟิศในวัยเลข3แอฟทักษอรที่อายุอานามถึงคราวแต่งงานได้แล้ว ซึ่งเธอประสบความสำเร็จอย่างมากกับเรื่องงาน แต่กลับอ่อนประสบการณ์กับเรื่องความรัก เพราะยังคงเฝ้านึกถึงคำสัญญาที่ได้ให้ไว้กับเพื่อนสนิทว่าจะแต่งงานด้วยกัน แต่แล้วเพื่อนชายของเธอนั้นกลับทิ้งเธอไปแต่งงานกับคนอื่นเสียก่อน ทำให้เธอต้องฝันสลายและเสียใจอย่างหนัก จึงชวนรุ่นน้องที่ทำงานนนกุลชานนท์ไปดื่มเหล้า ด้วยความเมาจึงเอ่ยปากเล่นๆชวนหนุ่มรุ่นน้องมาคบกันแต่เด็กหนุ่มกลับคิดจริงจังจนเกิดเรื่องราวความรักต่างวัยในที่ทำงานขึ้นมา สำหรับตัวอย่างซีรีส์หารักด้วยใจเธอถูกปล่อยออกมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปี 2022 ทาง YouTube แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าของวันออกอากาศที่แน่นอน จนแฟนๆเรียกร้องให้ออนแอร์เพราะอยากจะชมกันแล้ว มาลุ้นกันครับว่าจะได้ชมเมื่อไหร่ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
But we'll see it through.